ฮัลโหลครับ
นะครับ
อะไรนะ
ไม่ทำไร
จกปูนอยู่ครับ
อ๋อ
ว่าไง
โอเค เปล่าไม่มีเลยครับไม่มีอะไรเรามีนาฬิกาปะ
มายังหน้าแลนด์
เรามีนาฬิกาปะ
ไม่มีนะพี่
ซื้อนาฬิกาให้พี่ชายเราหน่อยดิเผื่อมีเวลาบ้าง
ถ้าช้าเกินวันหนึ่งอะพี่ไปแจ้งได้เลย
หนูอยู่ไหนอ่ะหนูเพิ่งเข้ามา
หนูอยู่เวทีครับ
ขอไว้ให้เวลาลูกก่อนสักครึ่งชั่วโมงค่อยไปหาเขา แบ่งเวลากันไง กูหล่อไหมวะคนดู ว่าผมหล่อไหม
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
แต่ตอนนี้24แล้ว
ปกติปู่จกปูนไหม
ผม จกแต่อย่างอื่น
ไม่ทำ จกอะไร ปู่จกอะไรเหรอสอนหนูมั่ง
จก
ได้เงินดีไหมอ่ะ
จกแคปขายครับ
อ้าว
ฮัลโหลครับ
นะครับ
อะไรนะ
ไม่ทำไร
จกปูนอยู่ครับ
อ๋อ
ว่าไง
โอเค เปล่าไม่มีเลยครับไม่มีอะไร
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังไปแลนด์อ่ะ
อ๋อจกไอ้นี่บ้านอยู่เหรอ งานร้านงานร้านอยู่เหรอ
เปล่านะไม่ครับไม่เพิ่งมาจากบาร์
ได้ไหม
หนูจะทำอะไรว่าจะไม่หาอะไรทำ
โอเคยังไงก็โทรมานะ เอาไงดีวะคนดู
คุณปู่เหนื่อยหรือเปล่าเดี๋ยวหนูไปขับรถหาเองก็ได้นะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
คุณปู่ทำงาน
ไม่เหนื่อยหรอก ว่างๆก็แวะมาหาปู่เด้อ ปู่เหงาอ่ะช่วงเนี้ย
แต่ปู่ยุ่งอ่ะ ปู่งานเยอะ
ที่มาส่งอ๋ออันนี้ไปจกปูนมาเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
พาหลานไปจกปูนมาครับ
อย่างนี้หลานคนอื่นไม่น้อยใจเหรอครับเนี่ย
สวัสดีครับคุณดินนี่ สวัสดี
สวัสดีครับอ้าวตอนนั้นพี่ไม่มีเสื้อผ้านี่ใช่ไหมอ่ะ
อะไรนะคนอะไรนะคน
เปล่าครับเปล่า
คุณปู่
อ๋อพอดีแบบ มีผู้ใหญ่ใจดีให้ตังค์มาอะไรเงี้ย
รอรับตังค์ก่อน รออย่าเตือน
ปูนใหม่สวยไหมพี่
ให้ไหมครับ
มีพี่เอากี่จาน
เอามีกี่จานอะ
มีเยอะเลย
เอาไงรับดีไหม
เอาสิเอาสิ
ไปตู้กัน
ที่ห้างเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาไม่ใส่สูทแกงเหรอ
แต่ของผู้หญิงน่าจะอีกอันหนึ่งลงพี่
เรามีนาฬิกาปะ
มายังหน้าแลนด์
ไม่มีนะพี่
เดี๋ยวเคลียร์เงินให้ได้ไหมเพราะมันคือพวกไอโฉพวกอะไรพวกนี้ด้วย เขาเล่น story
มันต้องทำแยก
ให้อยู่แล้วผมก็จ่ายตลอดนะ
ซื้อนาฬิกาให้พี่ชายเราหน่อยดิเผื่อมีเวลาบ้าง
ถ้าช้าเกินวันหนึ่งอะพี่ไปแจ้งได้เลย
อะไรนะ
เนี่ย
ใครยิง
อะไรนะอะไรนะ
ว่าคนแทงกับมันหารกันหลายโตเงินมันไม่ได้ครบถ้าเกิดช้าถ้า
เดี๋ยวพี่ก็รอตั้มอยู่หน้าแลนด์นี่แหละ
ก็เขาเล่นลี่ ได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยิน
อะไรนะ
ได้ยิน
คือรับใช่ไหม
ครับพี่
มิกกี้เอ็มมันจะจ่ายเกมก่อน
งั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอลจบอ่ะถ้าเกินชั่วโมง ไม่เกินชั่วโมงอ่ะ ถ้าโดนนะไม่เกินชั่วโมง
เอาไงคนดู
ก็น่ะไป ticket แบบที่ผมชอบพูดอ่ะไปได้เลย
โอเค
เออแบบนั้น
เอาไง
ปู่หล่อสุดแล้วพี่ไม่ไหวหรอก สู้ปู่ไม่ได้หรอก
เข้าใจแล้วเนาะ
เคยสนใจหลานเคยไหมครับพี่
สนใจหลานเขยไหมหรอ
ใช่ครับ
ถามเลย ถามหลานผมเลยหลานชอบไหมชอบเขาไหม
แต่คุณดิสนีย์ชอบผมไหมครับ
ไหนล่ะ
ครับ
โอ้โหไปแล้ว พูดอย่างนี้ ไปดีกว่า
ทำไมไม่ชอบเขาหรอ
โอ้ยเขาบอกว่าชอบผมอ่ะ
อยู่คนเดียวได้
แล้วผมไม่หล่อตรงไหนอ่ะ
ใครยิงยางอ่ะ
ไม่รู้ หนูไม่เฝ้ารถไง
นะโอเคนะอาเคออฟอะไรอ่ะ กูปวดหัวแทนมันนะ จักแฟนจักหลานไม่เป็นไรผมเล่นได้หมด นี่แหละครอบครัวสุขสันต์ หนูมีรถใช่ไหมรถหนูอยู่ไหนอ่ะ รถหนูอยู่ไหน
อยู่ที่เบิร์ก
อ๋อต้องพาวเหรอ
ไม่ครับอยู่ที่เบิกรถปกติ ปูจาไปทำงานแล้วใช่ไหมส่งหนูไว้กระหลัดกลางก็ได้
ได้ครับ
โอเคครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ได้ครับ
ว่าแล้วโทรมาหนูจบปูน
ได้
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เนี่ยลูกกูจะมาอีกโอ้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ สวัสดีครับ
หนูเพิ่งเข้ามาครับ
หนูอยู่ไหนอ่ะหนูเพิ่งเข้ามา
หนูอยู่เวทีครับ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรครับหนูตอมออยู่
โอเคเดี๋ยวป้าไปหา
นะครับ
ไปหาเขาเสร็จแล้วก็ไปหาเขาต่อ ขอไปให้เวลาลูกก่อนสักครึ่งชั่วโมงค่อยไปหาเขา แบ่งเวลากันไง กูหล่อไหมวะคนดู คนดูว่าผมหล่อไหม ไหนวะ
ขอ เอาแบบทั้งตัวจริงๆเลยไหม
มาเร็ว
มีอยู่
มา
ในนั้นแล้วก็มีติดตัวอยู่50,000
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ไปไหนครับพี่ไปไหน
มารับลูกครับมารับลูก
โอเคครับพี่ มุดใหม่ใส่ได้นะพี่เทศจัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มึงเป็นไร
เอาพี่
มารับลูกครับ เอาเป็น มาอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับกาเซียครับ
ชอบอยู่กับกาเซียเหรอ ฮะ
ใช่ครับหนูไม่มีอะไรทำ
อ๋อ พี่ฮันอะไรนะพี่ ไม่เป็นไรหรอกเขาเข้าใจอยู่หรอกเพราะมีลูกผมเยอะไง เราต้องแบ่งเวลาให้เท่ากันไง แล้วทานข้าวอะไรหรือยังครับ
ทานแล้วครับทานแล้ว
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างอะคนนั้นอะ ไม่ยุ่งวุ่นวายแล้วใช่ไหม
ไม่ครับไม่
ดีมาก โอ้โห ลูกผมน่ารักไหมครับคนดู คนดูลูกผมน่ารักไหม ผมถามคนดูเนี่ยลูกผมน่ารักไหม หน้าต่อพ่อมึงอะ หนูมีรถใช้ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
แล้วอยู่กับพี่กาเซียพาเขาพาทำอะไรบ้าง
มันไม่พาหนูทำอะไรเลย ไม่กาเซียเป็นน้องหนู
อ๋อเป็นน้องเหรอ
ใช่ครับใช่
มีแต่ว่ามีรถอันนี้ขับอยู่อะไม่มีรถขับเลยเหรอหนูไม่มีรถขับเลยเหรอ
ไม่ค่ะไม่
อันนี้เดี๋ยว
มีแต่ฟ้า
มีแต่ XA อะเอาไหมเอาไปขับไหม เอา XA ไหม
ได้ครับได้แล้วแต่ฟ้าเลย
ต้องไปพาก่อน ไอ้บัตรโอนด้วย ป๋าต๊อดมีแต่ให้อ่ะ ไม่มีลูกคนไหนให้ป๋าเลยอ่ะ ให้ป๋าทำอะไรเหรอ เอาอยู่บนรถเป็นนึงนะ เพลงนี้ไม่เฟี้ยว
ไลฟ์สดเล่นเว็บ UFO 888 เหมือนสมัยก่อนหน่อยครับคุณปู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเตือนให้คืน1 วัน
คุณตาหวังอะไรจากลูกอ๋อหวังแค่แบบว่าให้ลูกรักผมแค่คนเดียว
อืมใช่ ไม่โอเคนะทำอะไรได้
หนูเลขอะไร มานี่มานี่มาขึ้นฟังคนขับ หนูเลขอะไรคะ
1460ครับ
เอาไปขับเล่นก่อนนะ เดี๋ยวหาแท็กให้ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ก็ไปเก็บ
เอาไปขับเล่นเลยเดี๋ยวป้ามา
โอเค
สูบเยอะๆด้วยน้องพ่อมึงคิดว่ากูแบบโอ้โหแบบโง่ขนาดนั้นเลยเนี่ยคนดูโอ้โหทำไมเราคิดกันขนาดนี้วะ
พี่ต๊อดขอออกงานหน่อยนะพี่ต๊อด
อะไรนะ
ขอออกงานหน่อยนะ
ออกงานไหนไม่เอา
โอเคโอเคโอเค เอาอาสามพี่ออกงานได้ไหมพี่ เอาเราอีก
อยากเล่นลี่ว่ะไอ้เหี้ยแบบ30-30อ่ะ
ใจเย็นพี่ขออีกอาทิตย์นึง
วันนี้เกือบชนะดูไว้อะพี่ แต่ก็ได้แค่เกือบ
แต่ไม่ชนะถูกไหม
ใช่พี่
ถูก
แพ้ไฟ12
นิดเดียวอย่างเงี้ยธงนั้นถ้าหรือได้เราได้แก้2เกมเลย
แต่ดูนิกพลาดด้วยนิกไปยิงพี่อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้านิกได้นิกไม่ยิงพี่อ่ะได้เนาะ
ไม่ถ้านิกยิงไม่พี่ไปต่อยพี่แบบพี่ไม่รู้ว่านิกจะยิงมาเสีย
หนูน่าจะโลแบ็ค
พี่เลยไปต่อยให้พี่นึกว่านิกจะโฟกัสข้างหลังไง
เดี๋ยวส่งโลไปให้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
แมนได้
ก็เดี๋ยวผมไปหาเขาเดี๋ยวผมไปหาเขาเองแหละ มันเอาทุกคนอะไรคนดูเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ให้เวลาโยเขา โอ้ย
ไอ้ต๊อดมีเมียกี่คนนี้
มีคนเดียวครับในเกมครับ มีเมียคนเดียวครับพี่คนเดียวครับ คนแม่งทุกทาง ครับดาราเกาเหลาพ่อมึงอะ แล้วอีเวนี่มันไปอยู่ไหนเนี่ย
โลหนูอยู่ข้างล่าง ตกเขา
มาทำอะไรตรงเนี้ย
เอ้าหนูไม่รู้ว่า
ไม่รู้ได้ยังไงแล้วไม่รู้แล้วมาได้ไงมาใครเนี่ย มากับใคร
หนูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ หนูแคสอะ
ไปส่งไหน
เจ็บคอจัง
นอกเกมยังมีเมียสองในเกมมีสัก10จะเป็นไรไปเนาะน้อง
ไปทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ต้าบักหำแหล่
ไปทำอะไรมา
กินเหล้ามา
แฮงเหรอ
อืม ทำอะไรเนี่ย
ไม่กำลังไปทำงานแก๊งไง
อ๋อ โอเคไปส่งหนูกระหลักกลางได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
โอเคครับ
ได้แค่เป็นคนไปส่งไม่เคยเป็นได้เป็นคนในใจเลยเหรอ
อะไรนะ
ได้แค่เป็นคนไปส่งเหรอ ได้เป็นคนในใจบ้างได้ไหม
เอาดี
ได้เป็นคนในใจบ้าง
หมู ไว้เจอกันครับ
ครับไว้เจอกันนะ
โอเคครับ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้